นายท่าน จะตายก็ไม่บอกกันก่อน ยังไม่ได้สั่งเสียกันเลย นายท่านตายไปแล้วก็จะอยู่ยังไงเนี่ย
โอ้ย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 
อุ๊ย เสียงนายท่าน
โอ้ย
มาแต่เสียงแต่ไม่มีตัว แสดงว่า ผีดิอ้าวสามโมสาโค อย่ามาหลอกกันเลยเร
ยัง
กลัวแล้ว
เฮ้ยใครยังไม่ตายเอ้ยเอ้ย
นายท่านนายท่านยังไม่ตายจริงๆด้วยเหรอ
อื
เอ้
ม
ย
ไอ้ลูกช้างบ้า มันทำข้าเจ็บแสบมากจิ้มลิ้มส่งข่าวไปถึงลูกน้องข้าทุกสาขา อืมใครจับไอ้ลูกช้างมาได้ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม
อุ้ยได้เลยเจ้าค่ะข้าจะแจ้งจับไอ้ลูกช้างตัวนั้นให้ทั่วป่าไปเลย
ดีมากมันทำให้ข้าเจ็บมันจะต้องโดนอย่างสาสม
โอ้ถูกต้อง
<laughs>
วันนี้เสนอตอนปริศนาป่าอาถรรพ์
นี่ก้านกล้วย เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า
นั่นนะสิชบาแก้ว เดินมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะยังไม่เจอรอยช้างเลยอ่ะ
เฮ้ว่าไง คิดอะไรไม่ออกบอกจิตริดได้เลย
อย่าเพิ่งกวนสินะจิตริดยิ่งกลุ้มๆกันอยู่ด้วย
ไม่ต้องกลุ้มกันต่อไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าแม่ของเจ้าก้านกล้วยไปทางไหน
อ๋อน้ารู้จริงๆเหรอแล้วแม่ฉันไปทางไหนล่ะ
ข้าขอแนะนำนี่เจ้านกเงือกสีปึกตัวใหม่ของข้าเอง
อ๋อ หวัดดีพี่นกเงือก
<laughs>
พี่นกเงือกจ๊ะพี่รู้เหรอว่าโขลงของก้านกล้วยไปทางไหน
เอ๊ะข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะใช่หรือเปล่า แต่เมื่อห้าวันก่อนเนี่ย มีโขลงช้างผ่านมาทางนี้ ข้าได้ยินพวกช้างคุยกันว่าจะไปที่หุบเขาช้างคู่น่ะนะ
หุบเขาช้างค
หุบเขาช้างคู่
ู่
อืม
แล้วหุบเขาช้างคู่เนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอพี่นกเงือก
เท่าที่ข้ารู้มาเนี่ย มีทางไปได้หลายทาง บางเส้นทางปลอดภัยแต่ก็ไกลแสนไกลเลยทีเดียว บางเส้นทางใกล้กว่า แต่ก็เต็มไปด้วยอันตราย หืม
<coughs> เรื่องเส้นทางเนี่ยขอบอกเลยนะว่าไม่ต้องห่วงจิตริดอยู่ด้วยสักอย่างลืมแล้วหรือว่าข้าเป็นใครนกพิราบสื่อสารความเร็วสูงรางวัลยอดเยี่ยมสามปีซ้อนผ่านมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไม่มีที่ไหนที่ไม่รู้จัก
อือหือ
เฮ้ยขี้โม้ตลอดนั่นแหละ
ไม่ได้โม้ ไม่โม้ไม่โม้
อ๋ออ
พวกเองตามข้ามากันแล้วกันขอบใจนะเพื่อน
อืม
แล้วขากลับข้าจะหานกสาวๆมาฝาก
โอ้ดี
ขอบใจนะจ๊ะพี่นกเงือก
พี่นกเงือกพวกฉันไปก่อนนะ
อ๋อไปดีเถอะจ้ะขอให้เจอแม่เร็วๆนะ
จ้า
โอ้ยหิวจังเลย ท้องข้านะมันร้องจอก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 ไม่หยุดเลยข้าหิวจะจะกินช้างได้ทั้งตัวอยู่แล้ว
ไอ้อวบเอ็งจะพูดถึงช้างได้ไหมได้ยินแล้วมันคัน
เพราะไอ้ลูกช้างตัวนี้แท้ๆเลยพวกเราก็เลยต้องมาเร่ร่อนไม่มีนายคุ้มหัวอยู่แบบนี้
ตั้งหลายวันแล้วยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย ทำไมไม่มีอะไรผ่านมาให้กินบ้างเลยอันนี้ อุ้ย เสร็จข้าละ
ให้แบ่งด้วยนะเว้ย
เออน่าพวกเอ็งได้มามเนื้อลูกลิงนุ่มๆแน่ ว่าไงอิ่มหรือยังจะได้ถึงตาข้ากินบ้าง เออ อืมงาม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาทางนี้ นี่แหละทางลัดไปหุบเขาช้างคู่ละ
เอ๊ะแต่นะทางลัดน่ะเขาว่าอันตรายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไม่หรอกนะ ไม่ไปทางลัดจะตามโขลงช้างได้ทันยังไงเล่าพวกนั้นน่ะแซงหน้าเราไปตั้งไกลแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันได้ยินเสียงเหมือนมีใครร้องให้ช่วยอ่ะ
ฮะ จริงๆด้วยเร็วไปทางนี้แล้ว
โอ้ยแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะไปถึงกันล่ะเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ให้พี่ช่วยไหมน้อง ช่วยหม่ำให้หน้าเอาเหมอ
ไม่เอา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม นี่นะ
โอ้ยโอ้โหเองอีกแล้วเหรอเนี่ย
เร็วรีบขึ้นมา พี่สาวไปทางนั้นทางนั้นปลอดภัย เร็ว
ตามพวกมันไปอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเอ็งหยุดทำไมวะไอ้อวบ
เอ็งจะเข้าไปก็เข้าไปเถอะไอ้ดำข้าน่ะไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ย นี่มันป่าเทพวานอนนี่หว่า
ท่าทางพวกมันจะยังไม่รู้ว่าในนั้นมันน่ากลัวขนาดไหน
ถ้างั้น พวกเราก็กลับกันเถอะขืนเข้าไปก็เท่ากับเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆนะไปเถอะ อย่าอยู่เลย
นึกว่าจะได้กินต้องกลับไปแขวนท้องเหมือนเดิมอีกแล้วเซ็งว่ะ